สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คมนาเจอกันทีไรก็เอาของเด็ดๆมาให้เพื่อนๆทุกคันครับนี่อีกหนึ่งคันนี่คือ Honda Jazz 1.5 117 แรงม้าปี 19 เลขไมล์แค่ 79,000 กว่ากิโล และที่สำคัญราคาเพิ่งออกไม่เกิน 5 นาทีที่แล้ว 449,000 บาท ใครอยากได้รีบทักมานะครับคันนี้มีคันเดียวเลยในโกดังครับเพื่อนๆครับและที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เลิกผลิตแล้วเป็น rare item และเป็นรุ่นที่วัยรุ่นฮิตกันมากๆ และที่สำคัญคันนี้เป็นรุ่น RS ครับ นี่มีคันเดียวเลยใครอยากได้รีบโทรมานะผมบอกเลยว่าคันนี้ต้องไวหน่อยนะครับเพราะว่ารถมีคันเดียวจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือรถเลขไมล์น้อยมากนะครับแล้วก็ราคา ผมบอกเลยว่าราคาสมเหตุสมผลมากครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างกันแล้วก็ ภายในกันครับเพื่อนๆมา คันนี้มีนะครับ ถอดนะครับเก็บสีฝาหน้ามารอบนึงแต่นานมากแล้วนะครับนานมากแล้วแต่ว่าโครงสร้างอื่นเพื่อนดูนะน็อต คานนะครับคานเดิมนะเพื่อนนะ นี่เครื่องยนต์เดินนิ่งมากๆผมบอกเลย นี่ เครื่อง 1.5 นะครับ 1.5 นะเพื่อนนะ และที่สำคัญภายในผมบอกเลยว่าโคตรสวยและที่สำคัญคันนี้มี ดึงด้วยมันเป็นรุ่น RS นะมี Paddle Shift อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวมาดูยางก่อนนะครับยางจะเป็น ยางปี โอ้ยางปี 24 เพื่อน ยางปี 24 นะ ก็คือปีที่แล้วเองนะ ก็ขนาดยางจะเป็น 28555 R16 นะเป็นล้อแม็ก นะครับล้อแม็กลาย ใบพัดนะก็ สลับสีโครเมียมตัดดำ ส่วน กุญแจจะเป็น keyless นะเพื่อนนะเข้าออกโดยการปุ่ม immobilizer ปุ่มนี้นะ ดูเพื่อน ภายในนะครับ เบาะสวยๆแบบนี้แหละเพื่อนๆครับนี่ที่เพื่อนเห็นผ่าน หน้าจอมือถือผมนี่แหละนะ กุญแจได้มาครบเลย2ดอกเต็มๆเพื่อนๆจอนะครับ มาจากห้างเลยนะชุดนี้ไม่ได้แต่งเพิ่มเลยนะครับ รถสวยกริบเลยนะครับอ่ะดูเลขไมล์เพื่อนนี่ปลายนิ้วผม 79,827 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะ รุ่นนี้มีความพิเศษยังไงคือเป็นรุ่น RS ก็คือมี Paddle Shift นะครับนี่ สามารถเล่นแบบซิ่งๆได้เลยนะครับซ้ายขวาบวกลบนะเพื่อนนะ พวงมาลัยพวง3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ cruise control อยู่ขวามือ ส่วนซ้ายมือจะเป็น control ในส่วนของเครื่องเสียงนะเนี่ยเครื่องเสียงนี้นะเพื่อนนะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย เนี่ยเครื่องเสียงนะ ฟังนะเพื่อน เล้าๆเลยนะผมบอกเลยว่าคันนี้มีคันเดียวในโกดังและก็ ผมบอกเลยจะหายากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วโดยเฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดของเขาเนี่ย ผมบอกรถสวยมาก บรรยายผ่านภาพเอาแล้วกันนะครับ ว่ามัน น่าใช้ขนาดไหน 449 เพื่อนๆเอ๋ย ถ้าใครจะจัดไฟแนนซ์ก็รีบหน่อยนะครับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของยอดจัดนะ ใครประวัติดีนะครับ แน่นอนจัดได้ยอดเต็มแน่นอนครับ นี่ อันนี้เก็บหน่อย หลุด เขาเพิ่งล้างมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็เลยรีบเอามารีวิวให้แล้วก็ราคามาพร้อมเลยนะครับ ภายในจะเป็นทรงโทนดำอย่างนี้เลยเนื่องด้วยมันเป็นทรงสปอร์ตนะเพื่อนนะ เนี่ยเบาะแยกซ้ายขวา 60-40 ได้นะครับ สวยงามมากกันเพื่อน ดู น็อตเนิร์ดตะคงตะเข็บนี่เดิมๆเดิมหมดจริง ๆ นะครับเนี่ย สวยๆครับ นี่แฮชแบ็กสปอยเลอร์หลังนะครับ ท้าย นี่ ดูเอานะครับเพื่อน นี่น็อตฝาท้ายเดิมๆไม่มีแกะเลยนะครับเนี่ยไม่มีแกะเลยนะครับเนี่ย เดิมมากนะครับ ปี 19 นั้นเพื่อนนะสภาพได้แบบสวยๆแบบนี้เลย เพราะส่วนมากก็เนี่ยบางองค์กรก็เช่าไปเพื่อที่จะ เช่าไปเป็นแค่พิธีการเฉยๆนะเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ โอ้ใครได้ไปคันนี้คุ้ม กล้องมองหลังนะครับ นี่ สวยมากก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ รถ ครอบครัวหรือรถไม่ใช่ครอบครัวรถวัยรุ่นด้วยนะวันนี้รุ่นนี้ ซิงซิงได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันมีคันเดียวเลย ที่เข้ามาในระบบนะครับมา นี่ครับไอ้ละปี 19 นะ เอกสารนะครับ เครื่อง 1.5 117 แรงม้า ว้าวมากกันเพื่อน ก็ซื้อให้ทันแล้วกันนะ ใครสนใจในส่วนของคันนี้นะครับ เพราะว่าเป็น Honda Jazz ซึ่งเป็นรุ่นที่ไม่มีผลิตแล้วนะครับ และที่สำคัญเป็นรุ่น RS ด้วยนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไป คันนี้มีคันเดียวสีเทานะเพื่อนนะ สีเทา แล้วก็เลขไมล์แค่ 79,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ราคาดีมากๆ 449,000 บาท ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไป ถ้าซื้อสดก็แวต 7%เพื่อนๆไม่ต้องรับผิดชอบนะ ในส่วนของแวตเราไม่ได้เก็บลูกค้านะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแค่ค่าโอนกรรมสิทธิ์ก็คือ 5,000 บาทเท่านั้นนอกเหนือจากราคารถ ใครอยากได้ Honda Jazz คันนี้รีบๆหน่อยแล้วกัน เบอร์โทรอยู่ด้านล่าง ID Line ก็เช่นกันไปแล้ว สวัสดีครับ